สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมด้านะคะใน Rags to Riches กับภารกิจหาเงินกับดาว SIXAM ค่ะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 13 แล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะพี่เอมี่ได้ให้เธอขายพืชผลของเธอไปนะคะ ก็ได้เงินเพิ่มมาอีกนิดหน่อยค่ะ ส่วน4ต้นนี้ก็ยังไม่โตนะคะ เดี๋ยวพี่เอมี่คิดว่าพี่เอมี่คงต้องปรับต้นพวกนี้ให้มันย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วค่ะ เพราะว่าคือมันติดกำแพงบ้านเกินไปนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่กำลังคิดว่าพี่เอมี่จะให้เมด้าผสมพันธุ์กบสักหน่อยนะคะ ก็คือเขามีพันธุ์หายากอยู่ก็คือกบรอยริ้วสีแดงนะคะ แล้วก็ ไปผสมพันธุ์กับ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นะคะ กบรอยริ้วสีทรายนะ ดูซิว่าจะได้พันธุ์ใหม่มาหรือเปล่านะคะ โอเค กบรอยริ้วสีทราย นี่ไง ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรขึ้นมา อ๋อ ก็ได้เป็นรอยริ้วแสงอาทิตย์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ดีนะ เพราะว่ากบรอยริ้วแสงอาทิตย์น่ะ ถ้าขายได้ตั้ง125เหรียญแน่ ลองตัวอื่นบ้างดีกว่านะคะ เอา กบใบไม้กับ แต่ถ้าแบบว่าเราผสมพวกพันธุ์ถูกๆเงี้ย มันก็จะแบบ มันก็เหมือนกับเอานี่บ้างดีกว่านี่ไง กบลายเพลิงม้วนนะคะ อ้าวผสมพันธุ์ไม่ได้ การผสมพันธุ์ทำให้ ตอนนี้กบรู้สึกอ่อนเพลียปวดลองใหม่ไปให้เอ้า เรายังไม่ได้ผสมพันธุ์นี้เลยนะ อ๋อ หรือว่าเขาให้แบบเราผสมพันธุ์ได้แค่แบบว่าวันละครั้งงี้หรอ โอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็ได้ไปแล้ว1อัน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะมันมี อันนี้อาราบัสเตอร์ มา พี่เอมี่จะให้ เมด้ามาแปลธาตุหน่อยนะคะ ดูซิว่าจะได้ธาตุอันใหม่มาหรือเปล่า คราวที่แล้วเราไม่สามารถแปลธาตุต่อได้นะ เพราะว่าเขาหมดพลัง ได้ไหม ได้เมลาคูนะคะ น่าจะอันใหม่เลยนะ ยังไม่เคยเจอนะ เย้ ได้เป็นของใหม่จริงๆด้วยนะคะ ดีใจจัง โอเค ตอนนี้เป็นเวลา โอ้โห เที่ยงแล้วนะเนี่ย เมด้า พี่เอมี่ว่านะคะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอมี่จะขายของเธอสักหน่อยค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่เอมี่จะซื้อจรวดให้เมด้าหน่อยดีกว่า เธอจะได้มีกำลังใจนะคะ <laughs> ในการดำเนินชีวิตต่อไป โอเค ขายอันนี้แหละ เพราะมันได้ตั้ง125เหรียญแน่ แล้วก็ขายตัวนี้ ไม่ใช่ตัวไหนอะ ที่ราคา100เหรียญเหมือนกันตัวนี้นะคะ กบรอยริ้วสีสาย โอเค ขายไปเลย1 แล้วก็อันนี้เรา จะขาย2เลยดีไหม หรือว่าขายแค่ตัวเดียว โอเค ขายแค่ตัวเดียวก่อนแล้วกัน เรียบร้อย ส่วนพวกนี้ก็เก็บไว้อย่างเดิม เต็มไปหมดแล้ว โอเค ตอนนี้เมด้ากำลังทำอะไร พี่เอมี่อยากจะย้ายต้นไม้จังเลย แต่ว่าพอย้ายนะ เดี๋ยวมันก็แบบ บางทีมันชอบไอเนี่ย มันชอบตายอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ถ้าตายก็ไม่เป็นไร โอเคค่ะ พี่เอมี่ย้ายต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้นไม้ไม่ตายนะ ดี นึกว่ามันจะตายนะคะ โอเค แล้วเราก็มาหากบตรงนี้ก่อนละกัน <laughs> ได้กบลายจุดม่วงนะคะ น่าจะเคยมีแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาจะ6โมงแล้วนะคะ ทีนี้พี่เอมี่ลืมไป เทศกาลงานเครื่องเทศอะ คือพี่เอมี่อยากให้เมด้าไปค่ะ เพราะที่นี่นะคะ เราสามารถไปเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะ คือเผื่อจะได้ของใหม่ๆมานะ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้นะคะ เมด้าก็มาถึงเทศกาลงานเครื่องเทศแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็เลยจะให้เขามา ตรงนี้ค่ะ มันมีพวก โอ๊ย เจอคนประหลาดอีกแล้วว่า ดูสิ สงสารว่ะ พี่เอมี่หาหมอดที่มันเสียไม่เจออะ ดูสิ เขาเลยต้องเป็นอย่างนี้เลยอะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ที่เราจะเก็บลูกกันก่อนนะคะ มีต้น นี้ต้นอะไร เบอร์รี่ต้นวัวนะคะ ซึ่งจริงแล้วเราก็มีแล้วนะ เบอร์รี่ต้นวัว แต่ว่าพี่เอมี่จะให้เมด้าเก็บไปเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะ มันราคาแพงเหมือนกันนะคะ เนี่ยตั้ง180เหรียญแน่ เก็บไปเลยนะคะ เก็บเกี่ยวทั้งหมดเลยมะ หรือว่าเก็บ เกี่ยวทั้งหมดไปเลยดีกว่า งกแล้วช่วงเนี้ย ต้องการหาเงินนะคะ โอเค แล้วมันมีอะไรอีก พุ่มใบเศษนะคะ โอ้โห อันนี้ก็ต้นผักชีฝรั่ง แล้วก็มีอะไรอีกอะ พุ่มใบเศษ อันนี้ก็คือผักชีฝรั่ง ใบโหระพา แบล็คเบอร์รี่นะคะ โอเค เก็บไปให้หมดเลยนะ
Saka Yalanim.
เก็บหมดยัง
<laughs> Nixalu.
โอเค ได้เพิ่มมาแล้วนะคะ แบบว่าก็ นี่ แบล็คเบอร์รี่เราก็ไปขายได้นะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ดีมากเลย อันนี้มีอาหารอะไรอ่ะ ให้เมด้าลองมาชิมมะ แกงกะหรี่สำหรับการประกวด ประลองฝีมือการกินเผ็ด เมด้าสนใจไหมอ่ะ ลองกินดูดีกว่านะ ให้เมด้าลองของเผ็ดบ้าง เธอมาโลกมนุษย์ที่เธอเคยกินของเผ็ดหรือยัง เมด้าไปนั่งกินที่ไหนจ๊ะ โอเค จะไหวไหมก็ไม่รู้นะคะ โอ้โห ไม่มีที่นั่งเลยอะ คนเยอะมาก ได้ที่นั่งแล้วนะคะ เป็นไงมั่งอะ กินได้ไหมอะ เฮ้ย สบายมาก เมด้าบอก โอ้โห สุดยอด เมด้ากินได้นะคะ อ้าว พี่เอมี่กำลังจะให้เขาคุยกับคนนู้นคนนี้หน่อย เดินหนีเฉยเลยอะ โอเค เมด้ากินไป โอ้ นี่ไงพ่นไฟแล้ว อ่าฮะ เมด้าล้มเหลวในการแข่งขัน <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ โอเค หาคนให้เมด้าคุยดีกว่านะ นี่ไงตรงนี้นะคะ มีอาหารน่าสนใจ เราสามารถเก็บกลับบ้านได้ไหม อ๋อ ชิมได้นะคะ โอเค ให้เมด้ามาชิมหน่อยดีกว่า อันนี้เป็นอะไรอะ เบอริโต้ไก่นะคะ แล้วก็เฝอนะ ชิมให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ เฮ้ย มันเก็บใส่ถุงก็ได้นี่นา เราเก็บกลับบ้านมา ทาจิน เก็บใส่ถุงกลับบ้านดีกว่า เพราะตอนนี้เมด้าน่าจะอิ่มแล้วนะคะ โอเค อันนี้ผัดมะเขือม่วง เก็บใส่ถุงให้หมด แล้วเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นบ้านเรา <laughs> โอเค เดี๋ยวให้เมด้าเก็บเข้าช่องเก็บของนะคะ โอเค เรียบร้อย ป่ะ แล้วก็กลับเลยละกันนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วว่า ตรงนี้เขาทำอะไรอ่ะ ไหนขอดูก่อน โอ้ย น่าสนใจอีกแล้ว มา มันคืออะไรเอ่ย อาซาโด จอนนี่เป็นคนทำนะคะ คนนี้ชื่อจอนนี่หรอ อันนี้ก็คุณภาพปกติ โอเค เราจัดใส่ถุงอาหารให้หมดเลยอ่ะ เราจะได้เอากลับบ้าน เป็นเสบียงไว้นะคะ ไม่ต้องทำเอง อ่ะ คุยกับคนนี้หน่อยละกันนะคะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร คุณทำอาหารเก่งมากเลยนะคะ คุณจอนนี่ เฮ้ย คนนี้ทำไมเขามีหง่อนที่หัวออกมาด้วยอ่ะ เขาเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย อ้าว เมด้าไม่คุยแล้วหรอ เมด้าจะไปไหนล่ะ จะให้ติป เมด้าอยากให้ติปใครหรอ อ๋อ แหมเธอตังก็ไม่ค่อยมีนะ ให้ติปเขาอีก โธ่ <laughs> อุ้ย ตรงนี้มีขายของที่ระลึกด้วยนะคะ เนี่ย มีเสื้อด้วย ไหนดูซิ ซื้อของที่ระลึก มีเสื้อยืดด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อของที่ระลึกนี่คือซื้ออะไร ให้เมด้ามาดูหน่อยดีกว่า ของที่ระลึกมีอะไรบ้างคะ ขอดูหน่อยได้ไหม อ๋อ ก็มีพวก โอ้โห มีผงกะหรี่ มีพริกผง มีลูกแก้ว หิมะ กระต่ายตู้แช่นะคะ ไฟเย็น โอเค ไม่น่าสนใจ ไม่ซื้อดีกว่านะคะ โอเคมาร้านนี้ ร้านนี้ขายอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะ ร้านนี้ขายพวกทาโก้นะคะ โอเค เบอร์ตาริโก้ไก่ โอเค ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ มา พี่มีว่าให้เมดานี่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีที่แบบโยนเหรียญด้วยนะ ขอพร ขอให้เมด้าได้กลับบ้านไวๆนะจ๊ะ โอ้โห โอเค กลับบ้านไหนละเมด้า <laughs> พาเมด้ากลับบ้านก่อนนะ คือจริงๆเมด้าขอพรผิดนะ เธอต้องบอกว่าขอให้เธอกลับดาวไวๆนะคะ โอเค กลับบ้านจ้า ตอนนี้นะคะ เมด้ากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้เมด้าเขาเอาอันนี้ คือเราสามารถเก็บเข้าที่นี่คือเก็บเข้าตู้เย็นปะ ใช่ นี่ไง เรียบร้อย เก็บไปเลยนะคะ ทั้งหมด5อย่าง เอ้า มันต้องกดทีละอันหรอ โถ่เอ้ย อ่ะ เก็บปะ โถ่ กดทีแบบหมดเลยก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะ เก็บเข้าไป หมดยัง โอเค ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อย ไหนขอเปิดดูหน่อยได้ไหม โอเค อ๋อ มันก็เป็นถุงอย่างนี้ ถ้าเราจะกินเราก็ต้องแกะถุงอาหารเที่ยง อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะ เมด้าง่วงแล้วให้เขานอนเลยละกันนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 7:30แล้วนะคะ โอ้โห ฝนตกอะเมด้า เซ็งเลย ฝนตกนะคะ คือ โอ้โห ต้นไม้เมด้าเป็นยังไงบ้าง ขายได้หมดแล้วนะ คือพี่เอมี่จะให้เมด้าขายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เอมี่จะให้เขาซื้อไอ้นี่แล้วว่า เอ๊ะ แล้วมันต้องซื้อยังไงล่ะ เราไม่มีคอมพิวเตอร์นี่ อ๋อ พี่เอมี่รู้แล้ว เราต้องเข้าทางไอ้นี่ โอเค <laughs> ลืมไปนะคะ เข้าโหมดสร้างก็ได้ <laughs> ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้เมด้าออกมาขายพวกต้นไม้ของเธอทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อจรวดให้เมด้าแล้วแหละ ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นเชอรี่ อ๋อ ต้นเชอรี่ยังไม่ค่อยไอ้นั่นนะ มาเราซื้อจรวดกันเลยดีกว่านะคะ เราจะไม่รอคินแล้วนะ คือคินอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ซื้อไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ 5,000 เหรียญหรอ ไม่ใช่ 1,000 เหรียญหรอ เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมแพงจังเลยอ่ะ อ้าว เอาแล้วพี่เอมี่จำผิดเหรอคะ โอ้โห มีจรวดอพอลโลด้วยนะ ทำไมเราจำว่าแค่1,000 เหรียญเองอ่ะ โอ้โห พี่เอมี่จำผิดนะคะ คือจรวด 5,000 เหรียญ ไม่ใช่1,000 เหรียญนะ โอ้โห ไปจำมาจากไหนเนี่ย1,000 เหรียญ โอ้ ตาย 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 โอ้ยเมด้า ไม่ใช่แล้ว สงสารเมด้ามากเลยอะ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค พี่เอมี่ให้เมด้าปลูกต้นไม้เพิ่มดีกว่า นี่ไง เอาต้นนี้มาปลูกเลยเบอร์รี่วัวเนี่ย ต้นแบล็คเบอร์รี่เรามีปลูกไหม ตายแล้วต้อง 5,000 เอามาจากไหนอะ1,000 เหรียญน่ะ เอามาจากไหนเนี่ยเธอ เราก็ว่าทำไมจรวดถูกจัง <laughs> โอเค รดน้ำหน่อยป่ะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย เออร์เบอร์รี่ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ต้องสู้ต่อไปนะ งั้นคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คือเดี๋ยวต้องไปวางแผนใหม่แล้ว ว่าจะให้เมด้าหาเงินยังไงนะ โอ้โห เข้าใจผิดมาตลอดเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเมด้าด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Rabena. Stomach. I am. Namaste.